Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ หรือว่าไลฟ์นี้พี่จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญครับ ปี 62 กันต่อเนื่องเลยนะครับ วันนี้ถึงคิวข้อที่ 10 11 แล้วก็ 12 ทุกคนครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าใครยังไม่มีไฟล์ข้อสอบครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ ที่ลิงก์ข้างบน ถ้าน้องที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ดูในเพจพี่อยู่นะครับ หรือถ้าน้องที่ดูใน YouTube ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับ ลิงก์ข้างล่าง โอเคไหมอ่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ ไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้เริ่มที่ข้อ 10 ทุกคนครับ ข้อที่ 10 เขาว่าอย่างไงครับ ข้อที่ 10 เขาบอกว่าจำนวนจริงครับ100จำนวนนะ100จำนวนนะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับทุกคนครับเท่ากับ 80จำนวนจริง100จำนวน มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 80 ปรากฏว่าถ้าสุ่มจำนวนเหล่านี้นะครับมา 10จำนวนสุ่มมาแค่10จำนวนเนาะพบว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับจะมีค่าเนี่ยเท่ากับ 75.5 เขาถามว่าแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนที่เหลือทุกคนครับ ที่เหลือ 90จำนวนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนครับ สูตรการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตว่าอย่างไงทุกคนครับอ่ะ x bar ใช่ไหมครับ x bar สูตรการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ x bar ก็เท่ากับอะไรครับซิกมาก็คือผลบวกของสมาชิกทุกตัวจริงไหมมีทั้งหมด n ตัวแล้วกันสมมติเนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมด n ตัวนั่นเองโอเคไหมฉะนั้นจากเดิมครับอันแรกที่มีอยู่100จำนวนปรากฏว่ามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 80 แสดงว่านั่นหมายความว่าถ้าพี่จับนะครับผลบวกนะครับ100ตัวเนี่ยบวกกันก็คือซิกมานะครับ i ตั้งแต่1ถึง100เนาะของข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยหารด้วยอะไรครับหารด้วย100เนาะจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 80 จริงไหมสำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิต100ตัวโอเคไหมนี่ไงสัญลักษณ์นี้คือผลบวกของข้อมูลทุกตัวตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 100 โอเคไหมครับบวกกันแล้วหารด้วย100เนี่ยมีค่าเท่ากับ 80 ทุกคนครับทีนี้ทุกคนพี่ก็จะย้ายอีติ่งนี้ขึ้นไปคูณนะครับขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 8,000 เท่ากับอะไรครับ ผลรวมของข้อมูล 100 ตัวนั่นเองโอเคไหมผลรวมข้อมูล 100 ตัวเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก่อน ทีนี้อีกเงื่อนไขหนึ่งเขาว่าไงนะอีกเงื่อนไขหนึ่งเขาบอกว่านะครับถ้าสุ่มจำนวนเหล่านี้มา 10จำนวนเพราะว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยจะมีแค่ 75.5 ทุกคนครับ ทีนี้นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าพี่จับนะครับข้อมูล ทั้ง 10 ตัวสุ่มมาแค่10 ตัวใช่ปะ เอามาบวกกันจริงไหมครับแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 10 ตัวเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ 75.5 เพราะค่าเฉลี่ยมันคือ 75.5 สำหรับข้อมูล 10 ตัว และเหมือนเดิมครับพี่ก็ย้าย 10 ขึ้นไปคูณใช่ไหมครับก็จะเหลือ 755 ครับเท่ากับผลรวมของข้อมูล 10 ตัว โอเคไหม ที่โจทย์ต้องการอยากจะทราบอะไรครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ ข้อมูลที่เหลืออีก90ตัวฉะนั้นทุกคนครับเวลาหาค่าเฉลี่ยแล้วเอาผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมครับเขาบอกว่าผลรวมของข้อมูลทั้ง90ตัวที่เหลือ พี่ก็เอาอีผลรวมข้อมูล100ตัวลบออกอะไรครับผลรวมของข้อมูลที่สุ่มหยิบมา10ตัวมันก็คือผลรวมของข้อมูลที่เหลืออีกแค่90ตัวจริงไหมฉะนั้นทุกคนครับพี่ก็จะได้ว่าทุกคน เนาะพี่ก็จะได้ว่านะครับ ผลรวมของข้อมูล90ตัว นะครับพี่ก็จะเอาอะไรเอ่ยพี่จะเอาไอ้ผลรวมข้อมูล100ตัวคือ 8,000 ลบออกข้อมูล10ตัวโอเคปะ ลบกันเสร็จสับ 8,000 ลบกับ755จะได้7245พี่คิดเลขได้เลยโอเคปะฉะนั้นทุกคนครับจบแล้วดังนั้นค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่เหลือ90ตัวพี่เขียน x bar วงเล็บ90แล้วกันเนาะก็จะเท่ากับอะไรครับผลรวมของข้อมูลทั้ง90ตัวคือ7245หารออกด้วย90แล้วน้องก็ไปคิดเลขต่อเนาะจะได้ 80.5 พอดีเป๊ะทุกคนครับเลยตอบช้อยข้อที่3นั่นเองแบบนี้โอเคปะอันนี้เป็นการใช้สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตให้เป็นถ้าน้องรู้สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตว่าหายังไงก็เก็บข้อนี้ได้สบายมากโอเคไหมครับผ่านพ้นไปแล้ว10ข้อแรก10ข้อแรกไปเป็นข้อที่ง่ายจริงไหมตั้งแต่ข้อที่11ไปจนถึงข้อที่30จะเป็นข้อที่เริ่ม add level ขึ้นมาแล้วโอเคไหมครับจบเนาะข้อนี้ตอบช้อยข้อ3 80.5 ทุกคนครับอ่ะไปดูข้อที่11กันต่อเลยนะครับ ข้อที่11ครับเป็นตอนที่2แล้วเห็นไหมข้อละ4คะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับเขาถามว่าผลบวกนะครับผลบวกของคำตอบทั้งหมดเลยนะครับของสมการนี้เนี่ยสมการ absolute x กำลัง2ลบ72เท่ากับ x เนี่ยเท่ากับข้อใดต่อไปนี้เราต้องรู้ก่อนว่าคำตอบแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรจริงไหมครับพอรู้ปุ๊บเราก็จะหาออกมาจริงไหมเอาข้อมูลแต่ละตัวมาหาด้วยกันบวกกันเพราะเขาถามผลบวกของข้อมูลทั้งหมดจะต้องหาคำตอบของอีตัวสมการนี้ก่อนเนาะท่านทุกคนครับสมการค่าสมบูรณ์เราทำไงนะเราต้องถอดออกมาแต่เป็นแบบนี้นะครับตัวข้างนอก absolute เนี่ยมันไม่เหมือนกับตัวในนี้เราแยก2กรณีจริงไหมแยก2กรณีคือกรณีที่เป็นบวกตัวหนึ่งกับกรณีที่มันเป็นลบตัวหนึ่งโอเคไหมครับฉะนั้นทุกคนครับฉะนั้นพี่ก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่านะครับ x กำลังสองเนาะตัวในแอปลบ72เนี่ยเท่ากับ x และนะครับหรือเนาะไม่ใช่และหรือ x กำลังสองลบ72เท่ากับลบ x โอเคป่ะเป็นบวกตัวหนึ่งกับเป็นลบตัวหนึ่งแยกเป็น2กรณีเพราะเราไม่รู้ว่าตัวใน absolute เนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบโอเคไหมครับอ่ะย้ายข้างมาครับ x กำลังสองลบ x นะครับแล้วก็ลบ72เท่ากับ0เนาะอีฝั่งนี้ก็ย้ายเหมือนกันครับ x กำลังสองแล้วก็บวก x แล้วก็ลบ72เท่ากับ0โอเคไหมครับทีนี้มันแยก2วงเล็บได้ทุกคนครับแยกเลย x กับ x แน่นอนเนาะก็จะกลายเป็นบวก9นะครับและก็เท่าไหร่ครับแล้วก็ลบ8โอเคป่ะบวก9แล้วก็ลบ8เดี๋ยวนะ ถูกไหมเนี่ยถูกแล้วนะครับบวก9แล้วก็ลบ8โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ใช่ปะใช่ปะใช่แล้วใช่แล้วเนาะเท่ากับ x ตัวหนึ่งย้ายมาเป็นลบโอเค และก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่แยกผิดไหมเนี่ยผิดทุกคน <laughs> พี่แยกผิดต้องเป็นอะไรเนี่ยต้องเป็น x ลบ อะไรครับ x ลบ9เนาะ x ลบ9กับ x บวก8โอเคเนาะเป็นแบบนี้เนาะอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งแยกเลยครับแยกเหมือนกันเนาะอีกตัวนี้เป็นอะไรครับ x อะไร x บวก9กับ x ลบ8โอเคป่ะ2ตัวฉะนั้นทุกคนครับ ตัวแรก x ก็จะกลายเป็น9กับลบ8อีกตัวหนึ่ง x จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ x เป็นลบ9กับ8ทีนี้ น้องครับเวลาเราแก้สมการค่าสมการค่าสมบูรณ์เสร็จสรรพไปเนี่ยเราได้คำตอบมาก็จริงแต่เราต้องตรวจคำตอบด้วยในกรณีที่ทางขวาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขมันเป็นตัวแปร ทุกคนซึ่งเราตรวจง่ายๆเลยพี่บอกเทคนิคการตรวจให้ ถ้าทางขวาเป็นตัวแปรเนี่ยเป็นตัวแปรตัวแปรเดียวด้วย absolute ถอดมาต้องมีค่าเป็นอะไรต้องมีค่าเป็นบวกเสมอซึ่งตัวไหนที่แทนด้วยเป็นลบมันก็ไม่ใช่คำตอบแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะสมมติดูนะถ้าพี่เอาลบ8ไปแทนตึง ก็เป็นลบ8กำลัง2 64 64ลบ72ถอดมาได้บวกแน่นอนแต่ในขณะที่ฝั่งขวาเป็นเท่ากับลบ8มันจะมีทางเท่ากันไหมไม่เท่าฉะนั้นทุกคนครับเทคนิคอันนี้คือเอาไปใช้ได้เลยเวลาทำเร็วๆตัดตัวเลขที่ติดลบไม่เอาโอเคปะเพราะถ้าเอาตัวเลขติดลบไปแทนเนี่ย absolute จะเท่ากับตัวเลขติดลบไม่ได้โอเคไหมฉะนั้น x เลยมีแค่2ตัวโอเคไหมดังนั้น x เลยมีแค่9กับ8เท่านั้นเขาถามผลบวกใช่ไหมครับดังนั้นผลบวกก็คือนะผลบวก ของคำตอบนะครับคือ ก็9บวกกับ8จบครับตอบ17เรียบร้อยโอเคไหมข้อนี้ตอบ17ครับผม เนาะ17จบไปสำหรับข้อที่11ง่ายไหมนะครับหมั่นทบทวนเนาะใช้ความรู้เรื่องสมการค่าสมบูรณ์ช่วยนะครับโอเคเนาะไม่ยากเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนมีตรงไหนที่พี่อธิบายยังไม่เคลียร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือจะทักแชท inbox มาถามพี่ก็ได้โอเคไหมยินดีตอบทุกคนครับโอเคอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่12ทุกคนครับ แบบนี้เขาบอกเศษเหลือจากการหารนั่นแหละครับซิกมานะครับของ k fact โดยที่ k เริ่มจาก1ถึง10เนี่ยทั้งหมดกำลัง2เนี่ยหารด้วย5นะเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนครับเศษเหลือย้ำนะว่าถามเศษเหลืออ่ะทีนี้ถ้าน้องคิดอะไรไม่ออกน้องลองกระจายตัวนี้ออกมาซิกมาคือผลบวกจริงไหมครับผลบวกฉะนั้นทุกคนครับพี่ขอเขียนอันนี้มาก่อนเนาะซิกมา k เท่ากับ1ถึง10ของ k fact นะครับ k fact ทั้งหมดด้วยยกกำลัง2นะครับถ้ากระจายมาจะกลายเป็นอะไรครับกระจายแล้วกระจายมาจะกลายเป็นมันก็คือ1 fact นะครับบวกกับ2 fact บวกกับ3 fact บวกไปเรื่อยๆจนถึง10 fact นั่นเองและทั้งหมดเนี่ยยกกำลัง2ระวังให้ดีนะครับเราใจกำลัง2ไปเลยไม่ได้นะต้องก่อนค่อยยกกำลัง2นะครับโอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับลองคิดเลข fact มาดิ fact เลยนะ fact 1 fact ได้ครับ1 fact ได้1 2 fact ก็2 3 fact ก็3คูณ2คูณ1ก็ เดี๋ยวอีกตัวต่อไป4 fac แน่นอน4 fac ได้24อยู่แล้วโอเคปะ6คูณ4 24ไงนะครับแล้วก็บวกกับ5 fac บวกกับ6 fac บวกไปเรื่อยๆจนถึง10 fac พี่เขียนแค่5 fac 10 fac แบบนี้แล้วกันทีนี้ทุกคนครับถ้าน้องสังเกตให้ดีนะตั้งแต่เลข5 fac เป็นต้นไปเนี่ยทุกคน e 5 fac ตัวนี้พี่ขอเขียนนิดนึงเนาะ5 fac มันคือ5คูณกับ4 fac จริงปะ จริงปะจริงเนาะจริงเนาะแล้ว6 fac ทุกคนครับ6 fac มันก็คือ6คูณ5แล้วคูณกับ4 fac จริงปะ ไปเรื่อยๆทุกคน10 fac มันก็จะมีตัวเลข5เป็นตัวประกอบอยู่ด้วยโอเคปะฉะนั้นทุกคนครับอีตัวเลขตั้งแต่5 fac จนถึง10 fac เนี่ย หารด้วย5ลงตัวจริงปะ เพราะอะไรครับเพราะมี5เป็นตัวประกอบไงมันหารด้วย5ลงตัวงั้นมันก็จะเหลือแค่อีติ่งตรงนี้ทุกคนครับอีติ่งพวกนี้ที่มันหารด้วย5ไม่ลงตัวนี่อีนี่อีนี่อีนี่4ตัวซึ่งอี4ตัวเนี้ยทุกคนเรามาคิดซิว่าหารด้วย5เหลือเศษอะไร อีนี่หารด้วย5เหลือเศษอะไรครับเศษ1จริงปะอีนี่เศษอะไรครับ เศษ2จริงไหมครับหารด้วย5ไอ้6หาร5เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษ1 24หารด้วย5เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษ4โอเคไหมซึ่งทุกคนครับเทคนิคในการคิดเร็วน้องไม่ต้องคำนวณเลขทั้งหมดนะว่าเลขทั้งหมดนี่คืออะไรแล้วเขาไปหาร5ไม่ต้องนะครับน้องตัดเลขที่หาร5ลงตัวทิ้งไปเทคนิคนะตัดเลขที่หาร5ลงตัวแล้วพิจารณาตัวเลขเฉพาะที่หารด้วย5ไม่ลงตัวซึ่งอี4ตัวนี้น้องก็มาดูที่อี4ตัวนี้หารด้วย5เหลือเศษอะไรปรากฏว่า1เหลือเศษ1เหลือเศษ2เหลือเศษ1และเหลือเศษ4แล้วน้องเอาแค่อีเศษตัวนี้มาบวกกันก็พอโอเคปะนะอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ฉันน้องเอามาคิดพอครับอันนี้พี่ลืมเขียนกำลังสองเนาะก็เป็น1เหลือเศษ1เหลือเศษ2เหลือเศษ1และเหลือเศษ4และทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสอง คิดแค่นี้พอเลยตัดตัวแรกที่5หารลงตัวทิ้งไปแล้วเอาเลขที่5หารไม่ลงตัวไปดูดิเหลือเศษอะไรเอาเฉพาะอีเศษนั้นมาคิดต่อโอเคไหมครับงั้นบวกกันครับ1บวก2บวก1แล้วบวก4เป็น8เนาะ8ยกกำลัง2ก็ได้64แล้ว64หารด้วย5เหลือเศษอะไรครับหารด้วย5เหลือเศษ4โอเคปะหาร5เนาะเหลือเศษ4นั่นเองเนาะ จบแล้วครับงั้นข้อนี้เหลือเศษ4จบง่ายไหมงั้นตอบช้อยข้อที่5นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคการหารลงตัวนะครับน้องไม่ต้องไปคำนวณเลขนะครับว่ามันคือเลขอะไรบ้างเอาเฉพาะตัวที่หารไม่ลงตัวมาดูที่เศษมันคืออะไรแล้วก็คิดต่อไปเรื่อยๆโอเคไหมเพราะว่าเศษ5หารด้วย เลขอะไรก็แล้วแต่หารด้วย5เศษจะไม่เกิน4จริงไหมเศษจะไม่เกิน4นะครับเพราะถ้าเศษเป็น5ปุ๊บเป็นไงเศษมันหารด้วย5ลงตัวโอเคไหมครับโอเคเนาะเศษจะไม่เกินตัวหารนะครับโอเคนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับและเหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าน้องอยากจะเก่งขึ้นน้องต้องลองฝึกด้วยทำเองด้วยเองอีกครั้งหนึ่งโอเคไหม เนี่ยน้องมาดูพี่ดูไลฟ์ดูวิธีพี่เฉลยดูวิธีการสอนของพี่หรือของอาจารย์ท่านอื่นหรือติวเตอร์ทุกคนเนี่ยน้องอาจจะรู้เรื่องน้องอาจจะเข้าใจแต่เพื่อเป็นการเช็คว่าน้องเนี่ยเข้าใจจริงๆอย่างถ่องแท้หรือเปล่าฝึกทำด้วยตัวเองครับเพราะในห้องสอบเนี่ยไม่มีใครช่วยน้องได้แน่ๆโอเคไหมน้องต้องฝึกทำด้วยตัวเองบ่อยๆยิ่งน้องซ้อมหรือฝึกทำด้วยตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยในห้องสอบน้องยิ่งเหนื่อยน้อยเท่านั้นหรือเสียเลือดน้อยเท่านั้นงั้นเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปด้วยกันนะครับถ้ามีตรงไหนให้พี่ช่วยเหลืออยากปรึกษาตรงไหนได้เลยทักแชทมาหาพี่หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้โอเคไหมและอย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดสั่นกระดิ่งในช่อง YouTube ของพี่กด Subscribe ให้ด้วยนะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งติ๊งๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันย้ำนะครับว่าทุกวันนะครับในเพจด้วยในเพจกด See First ไว้เวลาพี่ลงคอนเทนต์ลงความรู้ลงอะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้เห็นก่อนเลยโอเคมันจะได้อ่านได้ทันทีนะครับแล้วเจอพี่ใหม่พรุ่งนี้มาลุยข้อที่ 13-15 กันต่อวันนี้ bye bye ไปแล้วครับไปแล้วครับ bye bye ครับ